เกษตรกรเราทำแบบนี้นะครับ ช่วยค่าไฟได้ทั้งเยอะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใช้อะไรนะครับ ทำแบบไหนไปช่วยค่าไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ คลิปนี้บรรยากาศเช้าๆเย็นๆนะครับ ใน รอบๆถนนนะครับ ที่ปลูกยางพาราไม่กี่ต้นนะครับแต่ก็สามารถที่จะกรีดแล้วก็ช่วยค่าไฟได้นะครับพี่น้อง ประหยัดทั้งเยอะนะครับสำหรับคนไม่มีรายได้ ชาวนาอย่างเรานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใช้ยางพาราช่วยชำระค่าไฟแบบไหนนะครับ เรามาดูมาชมกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องก่อนอื่นก็พาพี่น้องดู ต้นยางพารานะครับ สมบูรณ์มาก แล้วก็ใหญ่มากนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ ประมาณเกือบ50ต้นนะครับ ก็ใช้ที่ว่างๆ ใช้ที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็มาปลูก ยางพารา นะครับพี่น้อง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ก็กรีดยางชำระค่าไฟเดือนหนึ่งก็300-400นะครับ ค่าไฟที่ใช้ในบ้าน ก็ใช้ยางพารานี้ช่วยได้นะครับพี่น้องครับ เราก็เอาใบเศษยางพารามาทำเป็นปุ๋ย นี่แหละครับก็ถือว่า มีความสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่มีรายได้น้อย นะครับแล้วก็ หาที่ว่าง นะครับรอบๆคันนา ปลูกยางพารานะครับพี่น้องครับ ก็สวยงามมากนะครับสุดที่โน้นนะครับ ก็เป็นยางพารานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อย่างน้อยลูกหลาน โตมาก็ได้เห็นว่าต้นยางพาราลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับดินธรรมดาบ้านเราก็ปลูกได้นะครับ ไม่ต้องลำบากยุ่งยากอะไร นะครับยางพารา นะครับพี่น้อง อันนี้ก็กรีดนานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แผลนี่ปิดหนาๆก็สามารถที่จะกรีดได้เองนะครับ หากว่ากรีดต่ำๆยางเขาจะไหลเยอะนะครับ พี่น้องครับ ก็จากช่องสุดาฟาร์ม มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคลิปนี้หากว่าพี่น้องไม่มีค่าไฟใช้แบบนี้นะครับ พี่น้องสามารถช่วยค่าไฟได้นะครับ แต่ละเดือน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ